อานุภาพดาบฟ้าฟื้น หลวงปู่บุญมา พระครูสุนทรโชติธรรม กับปาฏิหาริย์ที่สยบทุกภัยอันตราย ถ้าพูดถึงเกจิสายเหนียว และพุทธาคมกล้าแข็งแห่งภาคตะวันออกในพุทธศตวรรษนี้ ต้องยกให้ท่าน หลวงปู่บุญมา พระครูสุนทรโชติธรรม เจ้าตำรับวิชา ดาบฟ้าฟื้น ที่สยบอาถรรพ์และคุ้มครองผู้ศรัทธาจนเป็นข่าวหน้าหนึ่ง วันนี้สรุปอานุภาพเน้นๆ มาให้ฟัง ไปชมกันครับ ประเด็นที่ 1 อานุภาพดาบฟ้าฟื้น สยบคุณไสย อย่างแรกที่โดดเด่นที่สุด วิชาดาบฟ้าฟื้น ที่หลวงปู่บุญมาสืบทอดมา ไม่ใช่แค่ดาบ แต่คือพลังจิตที่ใช้ตัดเวรตัดกรรม และถอนคุณไสย เล่ากันว่าเพียงแค่ท่านกวาดดาบผ่าน หรือเป่ามนตราลงไป สิ่งชั่วร้ายที่มองไม่เห็นจะสลายหายไปทันที ใครที่ดวงตกหรือรู้สึกเหมือนโดนของ ต้องพึ่งบารมีสายนี้เท่านั้นครับ ต่อมาเรื่องความเหนียวที่เป็นตำนาน เหรียญและวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญมา ขึ้นชื่อเรื่องแคล้วคลาดและคงกระพันขั้นสุด มีประสบการณ์จากศิษย์สายบู๊ที่เผชิญหน้ากับอันตราย แต่กลับรอดมาได้ราวปาฏิหาริย์ จนคนขนานนามท่านว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการปกป้อง ใครมีของท่านไว้บูชา บอกเลยว่าใจชื้นขึ้นเป็นกองครับ สุดท้ายคือพลังแห่งเมตตา หลวงปู่บุญมาท่านใช้ชีวิตสมถะกลางป่ากลางเขา แต่กระแสจิตของท่านกลับดึงดูดผู้คนจากทั่วสารทิศให้เข้าหา อานุภาพของท่านช่วยพลิกชีวิตจากคนที่มืดแปดด้าน ให้กลับมามีโชคลาภและช่องทางทำกินอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะท่านสอนเสมอว่า ถ้าใจเราดี บารมีก็จะเกิดครับ สรุปสั้นๆ ครับ หลวงปู่บุญมาคือที่พึ่งของคนจริง ที่ต้องการทั้งความปลอดภัยและสิริมงคล ใครที่ศรัทธาในวิชาอาคมสายขาว ห้ามพลาดศึกษาเรื่องราวของท่านเด็ดขาด ถ้าคุณชอบเรื่องราวพุทธาคมแบบเน้นๆ แบบนี้ กดติดตามหรือ Subscribe ช่องของเราไว้เลยครับ คลิปหน้าจะพาไปเปิดตำนานหลวงพ่อท่านไหนอีก คอมเมนต์บอกกันได้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ